ที่มาที่ไปมันมีแน่นอนเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยนะคะ ขึ้นแท่นเป็นสามีแห่งชาติ แล้วก็สามีมโนของสาวๆทั่วบ้านทั่วเมืองไปเลยค่ะสำหรับหนุ่มก๊อต จิรายุนะคะ หลังจากสวมบทบาทเป็นอำพลจากละครเรื่องกระเช้าสีดา เล่นเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่าน่ารักน่าหลงที่สุดเลยละค่ะ งานนี้สาวโบเองเนี่ยที่เป็นหวานใจตัวจริงก็เลยกลายเป็นที่อิจฉาของทุกคนไปซะหมด เพราะว่าชีวิตจริงหนุ่มก๊อตนั้นก็เป็นผู้ชายสุดแสนจะอบอุ่น แล้วก็เอาใจใส่แบบสุดๆค่ะ เจ้าตัวเผยนะคะว่ารูปที่ลงนั้นคือรูปที่ก๊อตมาขอถ่ายรูปเอง เราอยากรู้ว่าเรามาไกลกันแค่ไหน คบมา 8 ปีแล้ว ตัวจริงก๊อตเขาจะแบบเถื่อนๆแต่แฝงไปด้วยความโรแมนติก ส่วนตัวเราก็ดีใจที่เห็นหลายคนยกให้เขาเป็นสามีแห่งชาติ เพราะเราเห็นเขาทุ่มเทกับงานมาก <coughs> เราดูเองเนี่ยเรายังอินเลย ก็ดีใจกับเขาจริงๆค่ะ
โบเก็บรูปนั้นไว้เพราะโบรู้สึกว่าแบบ
เอ้ย
เดี๋ยวดูซิว่าจากรูปนั้นอะ ไปได้ไกลแค่ไหน8 ปีที่คบกันแต่ว่าหลังจากรูปนั้นน่ะน่าจะบวกไปอีกปีหนึ่งมาเพราะว่าหลังจากถ่ายรูปกันหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันเลยจนกระทั่งได้มาร่วมงานกันค่ะได้ดูค่ะได้ดูเพราะว่าแบบเรารู้ว่าเขาเองก็
โอ้โห ไม่เคยอืม
ทุ่มเทกับเรื่องนี้เยอะเหมือนกันแล้วเขาก็ตื่นเต้นกับเรื่องนี้ว่าจะออกมาเป็นยังไงบวกกับได้เล่นกับพี่นุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางโบก็รู้จักกับพี่นุ่นก็เลยไหนลองดูซิพอดูแล้วก็แบบโอ้ละมุนดีน่ารัก
อืม ตัวจริงเหมือนคุณนายอำพลไหมคะพี่
อู้กวนกว่าเยอะ ไม่เลยคือเขาก็จะเป็นคนขี้แกล้งแล้วก็เป็นคนแบบกวนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าได้มีโอกาสได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยก็จะรู้เลยเขาก็จะมีความขี้เล่นกวนๆขี้แกล้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะคือของก๊อตจะเป็น
อืม อืม
feel แบบ ถ้าเขาเป็น feel อยากเข้าหาจะเป็นแนวแบบอ่อนๆมากกว่า
อื ม
เป็นลูกแมวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะไม่ใช่ feel อำพลที่เขาจะแบบดูเก็บรายละเอียดอะไรขนาดนั้นใช่คือเขาก็จะเป็นอีกสไตล์นึงเนี่ยที่ก๊อตบอกก็จะแบบเป็นความเถื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ก็ใต้ความเถื่อนของเขาที่เขาพูดก็จะมีความโรแมนติกแต่ก็เป็นความโรแมนติกในแบบของเขาอะค่ะเท่าที่ได้เห็นหรือเพื่อนๆส่งมาเนี่ยก็คือแบบคนก็กรี๊ดเขาเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆในฐานะที่แบบเราได้เห็นเขาตั้งแต่แบบ ความพยายามของเขาก่อนที่เขาจะมาถึงจุดๆเนี้ยเราเองก็ชื่นใจนะที่แบบอู้ดูดิยูมีแบบฐานแฟนคลับเยอะขึ้น
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่โบขอบคุณมากๆเลย ขอบ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ